One. None.
สี่ห้าสิบ
อืม
สบายดีทุกคน
None. None.
ฮะ
สวัสดียามเช้าพี่น้องจ๋า
เรื่องยิ่ง
บ่ได้ยินได้กบจักโต
None.
แน่นอน
ได้กบสิบห้าโต
ป่าเฮ้ย มาแบ่งกันหน่อยติเฮ้ย
เบิดแต่ว่าจัก
สิป่นนี่นะเฮ้ย คอด มาให้เต้งหน่อยเฮ้ย
สบายดีพี่น้อง
เต้งสิให้โตโตละสิบพัน <laughs> โอ้มันก็ล่ำเอาเลยโตละสิบพัน
เอาจะมาขายนะตัวละสิบพัน
โตห้าพันเฮ้ยคอด
เจ็บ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 
โตห้าพันเฮ้ย
สิบพันเอาจากโต
โอ้ย หูดีหูดีแต่แท้ๆกูว่าโตห้าพันบ่ได้ยินเอามาโตห้าพันเฮ้ย เอามาให้เอง
ต้องหาพันนะน้ำลัง
เอา
ตัวหาพันนะกำลังเอาสิบพันก่อน
น้องแคทโทรหาแม่บอกขอดพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
ได้ยินข่าวว่าไปเปิดกบได้สิบสาวโตแม่นเอหลีพี่น้องเอ้ย
มันบ่มีก้าง
มันรัดกันเด้อ
พอไก่ทองสิไปจัดการมาสั่น
เมื่อนี้สิไปอีกอยุอีแม่สิไปลาด
ลาดที่ใช่
อ่ะเหมาะ
ลาดอยู่หมองปืดกบเฮ้ย
เออ
กล่องกล่อง
ต้ม
ขึ้นขึ้น
ต้มหอย
ส่วนขึ้นเทิงใช่น่ะ
แกงหน่อไม้พี่น้องจ้าอาหารเช้ามื้อนี้เจ๊ตวนยังบ่มาโทรไปถามบอกว่ากินก่อนโลดนะ
อะไรล่ะ
ไปยังนะเฮ้ย
ฮะโก๊
น่ะสิไปทางใหม่อีกแล้วพี่น้องแม่บักขอด
เบิดแล้วแสดงว่า
นะหันบ่แม่นเอาเบิดแล้วเฮ้ยต้องเอาเบิดแล้วนะหันนะ
เบิดแล้ว
ผู้เดียวผู้เดียว
มันก็มาใหม่เนาะ
มันก็เบิดแล้วเบิดแล้ว
ล่าสุดกบลายว่าซั่นพี่น้องมองเฮาไปเอาหมักผักกับแม่บักดำเด้พี่น้องในคันน้องค่ะนะในอันตะผังน้องค่ะนะมันหก
เจ็บเจ็บเจ็บ
เห็นไหมทำมากไปแง่แง่กี่วังได้นี่กันเลย
อ้าวเขาสาเลยพี่น้องเอ้ย เขาสาแล้วบ้านนี้บ่ทันเขาดอก
น้าพ่อหา
เฮ้ยไพพันยังมาขึ้นเนี่ยเฮ้ยว่าวนะก็เฮ้ยข่าวว่าเอฟซีมาน
ไปรอดไปรอดเอามาขายให้แม่บักแขกนะโต๊ะสิพันนะ
บ่ซื้อโตสิบพันคันหาพันสิซื้ออยู่
มันกะลุกแต่ว่าสามตัวมันก็พอโล
อื
ลบฮีแม่ตัวบ่มามี
ม
ตัวใหญ่ปานนั่น
แต่โน่นกับโน่น
ตัวใหญ่อลินี่เฮ้ย
สามตัวมันก็พอโลแหละ
ป้
เอามาเบิ่งเอามาเบิ่ง
เฮ้ยคันสามโตโลหนึ่งน่ะใส่โต๊ะเศร้าพัน
า อืม
อย่ารีบอนี่นะ
ไหนเปิดกล้องดูดับดับ
กล้องบ่เป็นนารีบอนี่นานี่หักเปิดกล้องบ่เป็น
อยู่นอกเพื่อน
เปิดดูคอดเปิดกล้องดู
เนาะ
เบิ่งยอดอยู่เนาะโอ้เปิดกล้องมาเป็นจะให้เบิ่งก็ได้
ในห้องหาผู้เปิดกล้องให้เลย
อืมอืมโอ้เฮ้ยมันมันอวดกบมันตัวใหญ่เลยด้ะเดี๋ยวพอปลาไก่สิไปจัดการอยู่คันมีคันมันเรือนะยันแต่เขาเอาเบิด
โอ้ไม่ทำมากไปแล้วจ้ะ
เออ
ใช่เฮ้ย
ทันครับบอส
อืมมันหักสิยัง
กล่องหลังตียิ้ม เฮ้ย
อืมไปใส่กล่องหนาเออ เออ อืม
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 เอ้ยก็หัวมันเลย
จัดการเขาทั้งแม่ทั้งลูกในหน้ายอด
เขาคือชั่วแท้
เดี๋ยวกบสิบหาโตบ่บ่จอง
ไม่ใช้บัตรนี่ เอาไปเบิง
บ่จองได้สิบหาซะบ่อืม
เจ็บเฮ้ยเจ็บ
อืมได้เลยโตมาแล้ว
เออตัวค้างเสียหายไว้เลย
ป้าจนได้ครั้งจะให้เอามาเอามาโลหนึ่งเอ้ย
อืมตัวบักใหญ่เลย น่ะตัวบักใหญ่
อานอีนาวมึง
เอามาเฮ้ย
เบิ่งหาจอง
ตัวบักใหญ่
ป้าโตกบแม่บักขอดพี่น้องเอามาโลหนึ่งเฮ้ยติดมา
ปะตอดเจ้าบอกกินเจ้าสิค้างไว้ให้ยังหาแล้วเอามาขายให้เขา
ล่าสุดแม่บักขอดนะบอกกินกบได้พี่น้อง
กินกันเห็ดเอง
ว่าได้มันสิแก่เสือนะมาดาม
จะเห็ดนั่นแหละ
อย่ามาแก่เสือเด้
ตายไปน้อง
เบิดเลยเบิดละ
ข้างยังนะไพ่นะดำ
ข้างหมอต้มกระดูกมาถาเจตวน
หมอต้มเออต้มมาให้คนกินนะ
อืม
ต้นน่ะหมอต้นน่ะต้มมาให้มา
มันน่ะตุ้ม
สบายดีละ
ไม่ดีหรือเปล่า
เอาก็เขาบอกว่าให้เอามาโลหนึ่งแต่สองโตก็เอามาแล้วโลหนึ่งว่าแต่มันฮอดโล
ว้าถูก
เอาด้วย
อืมเว้ยของอาแต่ตัวใหญ่ๆมาอ้างสองโตน่ะ
เบิดใจสองตัวแล้ว
อืม
มีสองตัวแล้วใหญ่นะเที่ยวแต่จับมันอยู่
เออ
จนเหลือง
เฮ้ยแม่นบ่กบปีนี้นะเฮ้ยแม่นกบเถาตาบอดบ่คอดฮะ
เฮ้ยตัวก็เอาใส่ขู่เดี๋ยวที่เฮ้ย
อืม
มันค้างช่องหม่องบ่ได้ทั้งขู่ทั้งไห้
อีเหน่ามึงโอ้ยกูละหาวได้กูนะอื
น่ะน่ะ
มพี่น้อง ตาสะออนค่ะป้าเฮ้ยตัวใหญ่ดีได้
ติดมาโซะ
มันจะมีตัวน้อย
อืม
เจ้าจะไปกินมันขนาดน่ะ
เฮ้ย อย่ากินนะเฮ้ยเด้อเอาไปปล่อยนะเฮ้ย มันตัวใหญ่โพด
เอาไปปล่อยจะใส่บอกเนี่ยเด้อสิไปใส่เบสเอา
ชุกเบิดเลย ฮะ
อหย่างเฮ้ย
มา
มักสไลด์นะ แกงหน่อไม้ต้มหอย
กบบังคับเห็นบ่น่ะ
กับดาดยำหยวงแต่ว่าในเรือนิดหนึ่ง
เห็นมาอด
ตาสะออนพี่น้องเอ้ยเลขสิออกกรุ๊ปบ่จังเนาะเอาเลขออกได้มื้อนี้
พันยัง
วันที่หนึ่งนะคะอู้พันหับบ่จื้อจักพันยัง
นอนลายพันลาย
บ่จักว่ากับเลขกับเบอร์มันลายพันลาย
พันอยุ่มขึ้น พันประจุดยังเอา
โอ้ยหังเป็นบ้าจดอันประกันภัย เพื่อสิ
อันนี้อาม่าอาม่ากันจะอาม่ากันเลยโอ้ย
พ่อเงินให้เขา คันสิอามาละมาเด้อพวมเตียงอยู่นี่จนได้เตียงไปได้นี่นะเตียงมีงานสิไปได้มื้อนี้นะ
บ่แม่นอาม่าบ่แม่นจะมาเผากินน้ำกันเด้อ
รถก็บ่อยู่
ย่างลัดติ
มาสิตายบ่แม่พาขี่รถมาแต่ท้องกูบอก
เฮ้ย
เออ
มากล้วยกับซุปกระสอบหนึ่งเอามาแลกเอาเด้อ
อืม
โอ้ยบ่เอามันได้ยินอีกแล้วสิแตกเบิดเครือหนึ่งยังบ่จ่ายกูอยู่
มากล้วยซุปกระสอบหนึ่งเดี๋ยวนี้ไอ้ผุด ไอ้ผุดเอาออกมาอยู่กระสอบหนึ่งเดี๋ยวนี้
มันได้ยินแล้ว มันสิมาคำว่าแนนั้นนะคำว่าเรื่องกล้วยมัน มันสิมาเด้อเฮ้ยเฮ้ยเอามาแลกเอาเฮ้ยมาแลกเอากล้วย
หมก หมกกล้วยง่าวกับสองเครือ
มาคักๆ
เฮ้ยมากล้วยซุกอะไรนะเฮ้ยมาเด้อเอากบมาแลกเอาเขาอะ
กล้วยจะเครือวะ
เย่ลงไฮแล้วเย่ลงไฮแล้ว
ตัดกล้วย
หอยกระต่ายเบิด
มีโหลดไปนี่
ย่างละทงมามือน่ะก็ยังย่าง
มื้อนั้นก็ยังอุ้มหลัดถุงอุ้มลูกหลัดถุงมา
โอ้ย
น้อยกินหน่อย
เอามาเอามาเอามาแลกเอากล้วยมาต้มห่อข้าวต้มให้ลูกกิน
ขวดถ่านป้าแม่กูก็เก็บให้เอาซัก
น้อยด้วย
กูจะไปเก็บชอยดอก
คอด
กินน้อยมาก
เอามาแลกเอากล้วยมาห่อข้าวต้มให้ลูกกิน
อันนั้นกูกับบ้านนั่นน้ำเต้ากูกับบ้านโลกจากมันไปทางใด
กูไปเก็บชอยดอกทานนะบ่ยะ
เออ ก็มาทางนี้ก่อน
รอให้นางมาอีกเลย
มือนี้กูว่างเบิดมือ
รอให้นางมาอีกเลยพี่น้อง เออ
ถ้าชวนก็ชวนกูไปหาคุด
อืม
ร้อยมาอ้างแล้วเนี่ยมากล้วยวีใหญ่ๆหน่อยร้อย
อืมตึงปะน่ะบ่เฮ้ย
แดด
บ่พอมึงสุกเบิดแล้วบ่เฮ้ยสุกเบิดสองทงแล้ว
เออ
แล้วกูไม่ได้
มันมีสองสอบใดอีตวนเป็นคนเสื่องสอบหนึ่งจักมันไหวทางใด
กองเครื่อง
เอามาอ้าง ไปเอากล้วยมาอ้างเขาตอดนะครับ
นี่นี่ฮะกล้วยไปอ้างพอแม่ขอดได้ไหม
ไปเอามาลูกไปเอากล้วยมาอ้างมาเขาตอด
สองสอบผู้ได้ขอดเลย
ช่องช่องโตช่องสองเขาน่ะ
โอ้ย
อืมกูก็ช่องตู้ช่องเสาเขาบอกกินที่แม่มดอกกูจะเห็นแล้วหาจะเห็นโลก
อืมเอาล่ะเอาไว้กินหันขอเด้ออย่าว่าเอาลายเรื่อง
ลงมาลูก
บ่จากจะแตกก็ไม่ปล่อยลงพายต้องดิบหัน
ลงมา
กูว่าไปแล้วกูว่ามีโหลดบัดกูคือขี่ข้างอย่าง
อืม
งานนี่มากล้วยมันจะหน่วยใหญ่ๆเฮ้ย
เอา
แม่น้องดำ
อืมห่อข้าวต้มนะเทื่อละเครือว่าซั่น
สองสี่หกสองสี่หกแปดสิบเครื่องวีน่ะสิบหน่วยเฮ้ยเครื่องวีน่ะ
ห่อสู่ลูกกินน่ะ ขนาดครึ่งหวีได้หั่นน่ะ
กูว่ากูก็ได้
อ่านดูก็ได้
อ่างได้ก็บ่มา
อืม
ขนาดสิบ่มาเลย
ขนาดสิบ่มาเลย
พูดในโหลดนะเจ้ามาพูดนี่
มาเด้อ
เอออยู่ในรถอยู่กล้วยนะ
เอา ไปยืมรถไผบัดนี้
จักรถไฟขี่มานั่นอยู่เนาะ
คำบ่ได้กบมายังเฮิงเด้อสิให้กล้วยเด้อ
เขาบอกว่าคันบ่ได้กบมาบ่ได้สแตกได้โหลดมากอะ
ขี้โมกกันนะลูกอะทุย่าปลาลุงดู
กูนะโตโตละวีโตละวี
ทุย่า โอ้ย
ตัวละวีเฮ้ย
ตัวละหวี ตายดับตายวายคน
เฮ้ยมึงเอาไปก่อนนี่จักวี
เจ็ดแปดหวี เฮ้ยเจ็ดแปดหวีนะตัวเอาไปนะ
เจ็ดนั่งวะ
หยังลูก
แล้ว
หยัง
ส่วนเครือนี่แห่งซิปวี
พูดเครื่องในแห่งซิปหวีเบิดนะกบโตนะ
ตัวว่าแม่เสียงเงินว่าตัวก่อนมันแหละเป็นอย่างหว
มันแล้วกันแล้วเด้อตัวก่อนนะมันแล้วเพิ่งบันไดบานนี่
เหลืองมาได้บัตรนี่เฮ้ย
แล้วฮีแม่ยังพันได้ยังไง
บอกไปบอกมาด่ากูซ้ำใช่ไหมศาสตร์
ล่างหน้าล่างตาเด้อรถใหญ่นะ
เฮ้ยตัวยืมโหลดน้ำไผ่เฮ้ย
นี่นนท์นะพ่ออีโน
โอ้ ไปยืมหอบถีบหอบแดน
ให้บอกมันมาจอดในนี่
เฮ้ยยืมแล้วแหละเขาหนี้บ่บาทนี่
ยืมแล้วเขาก็ไปแหละ
มันอยู่ในไซก่อนเดี๋ยวนี้นะ
ยืน
คือเห็นแต่ตีนพัดคือบ่อวยหนาใส่
ไม่ห้องบ่เป็นเลยเขาเปิดให้ได้สำนี่ก็ได้สำนี่แล้ว
บ่ แล้วจังว่าเอาตีนให้เห็นอ่ะนะบ่อวยหนาใส่เจ้าของมึงดูห่าโอ้อวยบ่เป็นล่าสุดพี่น้องโอ้ย
เหตุเป็น
เอาอืมอืม
เลาะแล้วโทรศัพท์ก็เปิดให้เบิ่งจังไดเบิ่งแล้ว
จะแม่นสาดผู้ผู้อวยไปแล้ว
มันสิไปหาเขาอวยหายแล้วบัดนี้
อืม
กูนั่งคอนปัจจุบันเห็นตีน
อืม
อืม
มันก็กูเอ้า
อืม
อืม
สิไปหาเขาอวยหายแล้วบัดนี้เด้กำลังเขาเฮือนนะ
อืม อืมอืมเขาเฮือนน่ะมีสัญญาณ
เป็นหาตายบ่นครเนาะ
โอ้ย
เอ้า
แม่นบักแม่บักเขาอด
คอนผิดแต่ว่า
บ่เห็นหอหน้าหอตาสัญญาณก็บ่มีเอาพี่น้องเอ้ยเก็บไว้ซำนี้ซะก่อน
หาสัญญาณ
ไปเว้าน้ำมันหลายแห่งหลาย มันบ่จักเขาทางสิไปซ้ำค่ะ เสียบไพ่บ่เฮ้ยน่ะเฮ้ยงัวหาไปวิทย์แล้ว เก็บภาพประเภทสำนีเด้อพี่น้อง ห้ามบอกเลขปลาลุงด้วยห้ามวันที่หนึ่งได้มื้อนี้นะห้ามไหมไก่น้อย บอกเลขปลาลุงดู